เดี๋ยวพามาชมระบบรถตัก เอวอ่อนนะรถตักเอวอ่อนรุ่นนี้ นะมันจะเป็น สามารถเปลี่ยนเป็นงาเสียบเป็นโฟล์คลิฟต์ได้แล้วก็เปลี่ยนเป็นผานตักปุ้งกีตักได้นะเปลี่ยนเป็นตัวหัวเจาะได้นะครับตัวนี้จะเป็นสลักล็อกนะก็ใส่จาระบีหน่อย สองฝั่งนะพอ งัด ไฮดรอลิก control ขึ้นเนี่ยมันจะมาล็อกกับตัวนี้แล้วตัวนี้สลักเนี่ยมันจะล็อกนะมันจะล็อกเข้ากับก้านนี้นะมันก็จะทำให้แน่น ตัวนี้ก็จะเป็นไฮดรอลิกที่แยกออกมา จากปั๊ม control ก็คือมันเป็นหัวเจาะนะหัวเจาะ ตัวนี้ก็จะเป็นสไลด์แขนได้หนึ่งหนึ่งช่องนะ หนึ่งช่วง นะ ก็แล้วแต่ถ้ารุ่นขนาดใหญ่ก็อาจจะมีหลายช่วงแขนเหมือนเครนน่ะนะ control ง่าย สไตล์ที่แรกก็นึกว่าขับยากนะพวกรถตักรถแมคโครแล้วจะ ลองใส่ให้ดู นี่นะเป็น control โยกโยกซ้ายเนี่ยก็คือมันจะเป็นเหมือนในรถแมคโครอ่ะสไตล์ control ก้านเดียวนะ เหมือนกับแบบ อ่าเทด้านขวาก็เป็นเป็นตักพองัดขึ้นก็เป็นงัดแขนขึ้น งัดแขนขึ้นพอกดลงนะกดลงอย่างนี้ก็จะเป็นกดก้านแขนลง พองัดขึ้นมันก็จะเป็นแบบนี้นะ พอ โยกมาทางซ้ายมันก็จะเป็นเหมือนกับเนี่ยมันเป็นการตัก ตักปุ้งกีขึ้น พอดันคันโยกไปทาง ไปทางขวาแบบนี้นะ มันก็จะ เป็นการเทปุ้งกีลง อาจจะ control ยากอะ ไม่ใช่หมายถึงว่าผมจับโทรศัพท์ด้วยนะ มันเป็นลักษณะนี้แล้วก็งัดขึ้นแบบนี้นะ ตัวล็อกมันก็จะล็อกอัตโนมัติถ้าเรางัดขึ้นสุดนะแต่เราต้องใส่จาระบีให้มันลื่นกันนะ เข้าล็อกหรือเปล่าไม่รู้ อันนี้ไม่เข้าล็อกนะต้องขยับใหม่ ปกติตัวล็อกเนี่ยต้องเข้าไอ้รูข้างล่างนะ เดี๋ยวอาจารย์ระบีมาหยอดก่อนนี่อาจารย์ระบีมาป้ายแล้วมาหยอดแล้วตรงนี้ ตรงไอ้ช่วง สไลด์ให้มันลื่นๆนะ แล้วตรงนี้ ปกติหยอดตรงก้านก็พอนะป้ายตรงป้ายตรงก้านนี้ก็พอ โอเคก็เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวไปงัดบุ้งกี แล้วก็งัดบุ้งกีขึ้นนะแล้วงัด control ขึ้นแบบนี้ อ่า ก็จะเข้าล็อกของมันนะ จนว่าสุดก้านนะ อาจจะมองไม่ค่อยเห็น แล้วก็ยกบุ้งกีดู อ่าเนี่ยคือเข้าล็อกแล้ว นี่มันจะเป็นล็อกแบบนี้นะ มันเข้าล็อกเข้ารูตรงนี้เรียบร้อย อ่ะเดี๋ยวจะให้ดูใหม่ คือเนี่ย control สากลเนี่ยถ้าโยกซ้ายเนี่ย โยกมาทางซ้ายเนี่ยคือมันจะเป็นตักขึ้น ถ้าผลักไปทางขวาเนี่ยผลักทางขวาแบบเนี้ยมันจะ บุ้งกีดำลง นะเนี่ยผลักไปทางขวา แล้วพอกด กดก้านลงไปเนี่ยมันจะเป็นกดแขนลงไป พอกดงัดขึ้นมาเนี่ยงัดขึ้นมาก็คือมันจะเป็นการงัดแขนนะ แล้วปุ่มสไลด์แขนเนี่ยมันก็จะเป็นปุ่มแบบนี้นะปุ่มกด สไลด์หุบแขนแล้วก็ยืดแขนออกไปเหมือนเครนเลย นะ control ก็เหมือนสไตล์แมคโครแหละ แมคโครก็เป็น control สองก้านซ้ายขวาจะมีก้านอีกก้านหนึ่งตรงนี้อีกทีหนึ่ง แมคโคร เป็น control สากลนะ